ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คืออยู่เกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตโค้ดตัวใหม่ทั้งหมดที่มีใน map นะครับเนาะและจะมาอัปเดตโค้ดเก่าทั้งหมดด้วยนะครับ ทุกคนก็เรียกได้ว่าพี่จะรวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีในเกมนะครับเนาะและมาแจกในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ขอมานะครับเนาะว่าพี่ทำคลิปแจกโค้ดหน่อยนะครับ อัปเดตโค้ดหน่อยนะครับ มีโค้ดใหม่หรือเปล่านะครับเนาะหรือว่ามีโค้ดอะไรอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะพี่ช่วยอัปเดตหน่อยในเกม Roblox นะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ไปตกปลาเฉยเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเนาะและถ้าคนไหนอยากได้ผลถาวรนะครับเนาะอันนี้ขอแจ้งล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้ผลถาวรนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลถาวร1ผลแบบฟรีๆพร้อม Robux 300 Robux นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็คือถ้าอยากได้นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เลยแล้วกันนะครับ ทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะไปแจกโค้ดนะครับและย้ำเลยนะครับคลิปนี้จะมีแต่โค้ดทั้งคลิปนะครับถ้าคนไหนไม่อยากได้โค้ดนะครับเนาะก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับทุกคนโค้ดแรกนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับสามารถใส่ได้นะครับเป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็สามารถใช้ได้จริงๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะ test ทุกโค้ดที่แบบว่าพี่ใส่แล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสามารถใช้ได้ใส่ได้แน่นอนนะครับพี่จะเน้นเฉพาะโค้ดที่มีในปีนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเมื่อใช้ไปแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของโค้ดคูณ EXP 20 นาทีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ใช้ได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนตามหาเลยนะครับเนาะเป็นโค้ดที่แบบว่ายังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนเพราะว่าโค้ดที่พี่จะอัปเดตให้ดูวันนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้เราก็ได้มานะครับเนาะเรียกได้ว่าเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็ได้มาให้4นาทีนะครับแล้วโค้ดเมื่อกี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ด restack นะครับทุกคนก็ได้มา1โค้ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็ ไปต่อที่อีกหนึ่งโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือโค้ดนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่เป็นโค้ดเก่าที่ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นโค้ดสั้นๆนะครับเนาะแต่ใช้ได้นะครับเป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็มาต่อที่โค้ดนี้นะครับโค้ดนี้เป็นโค้ดเงินนะครับทุกคนเมื่อเราใส่ไปแล้วนะครับเราจะได้เงินนะครับทุกคน1เบรีหรือเปล่านะครับเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดมีเยอะจะจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีนะครับเนาะเอาไปอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนโค้ดนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ใช้ได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นโค้ด restack นะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเราจะได้มาโค้ด1 restack นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดต่อไปนะครับเนาะจะเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสามารถใช้ได้นะครับเนาะเป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าโค้ดไหนใช้ได้พี่จะเอามาให้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ EXP นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะตอนนี้เราได้มาเกือบ2ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะเราก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าวันนี้มีเยอะแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP โค้ดเงินนะครับเนาะหรือว่าโค้ด restack นะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้มา2ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับแล้วก็มาต่อที่โค้ดตัวนี้กันเลยนะครับทุกคนโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใช้ได้นะครับเนาะก็บวกมาอีก20นาทีนะครับทุกคน ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังมีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ยังมีโค้ดตัวนี้อีกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับเนาะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเป็นโค้ด restack นะครับเนาะก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับโค้ด restack นะครับเราก็ได้2โค้ดแล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ด restack นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดเงิน1เบลีนะครับเนาะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดคูณ XP นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นโค้ดนี้นะครับเนาะก็สามารถใช้ได้นะครับเนาะเป็นโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับตอนนี้ก็ได้มานะครับเนาะประมาณ3ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นทางด้านโค้ด restack นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้อีกหนึ่งอันนะครับโค้ด restack เราได้มา3อันแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเป็นโค้ดคูณ EXP นะครับทุกคนก็กดใช้ไปได้เลยนะครับเนาะก็ได้อีก20นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดคูณ EXP เหมือนกันนะครับเนาะก็ ได้ไปอีก20นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะถ้าโค้ดเร็วไปสามารถแคปหน้าจอหรือว่าหยุดคลิปได้นะครับเนาะเพื่อแบบว่าเอาไปใส่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะตอนนี้เราก็ได้มา4ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าได้มาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับการฟาร์มนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็เป็นโค้ดนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ EXP เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้อีก20นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็ได้อีก20นาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะก็ได้อีก20นาทีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะก็ได้มา5ชั่วโมงโค้ดคูณ EXP นะครับเนาะก็ได้มา5ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโค้ดลิสแต็กนะครับเนาะโค้ดลิสแต็กก็ได้มา3อันนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มๆกันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดเงินอีก2โค้ดโค้ดยารักษาอีก1โค้ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะ 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลวิสาถาวรนะครับเนาะเดี๋ยวทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย